ควงสัญญา ร้องเพลงตัวนี้สิเป็นหยัง แต่ย่านมันติดอันนั้นเขาเนาะ
ย่านมันติดไมค์เลย
ฮะ
ติดไมค์
ติดไมค์ได้ไส
ติดคอเสื้อ
คอเสื้อเหรอ ติดตรงนี้เหรอ
เออ ติดเลย
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
บีบไปที่ละ บีบหัวมัน
นี่เหรอ นี่ โอเค โอเค อันนี้คือการปรุง มาดูการปรุงนะคะ อันนี้ข้าวปุ้นซาว ใส่น้ำตาล คือใส่ไปแล้วนะ นี่ใส่ไปอีกหน่อยนึง น้ำตาล พริกบ่กล้าใส่หลาย ย่านกินบ่ได้ นี่พริก พริกมันเผ็ดแฮง เผ็ดจนกินบ่กล้าใส่ อันนี้เป็นปลาร้าต้ม อันนี้เป็นต้ม
ปลาร้าต้ม
อันนี้เป็นปลาร้าต้มค่ะ ปลาร้าต้ม อันนี้เป็นแบบต้ม กลิ่นหอมฉุยเลย หอมแบบหอมเลย อันนี้จะเป็นปลาร้า
กับปลาร้า
แล้วก็แบบต้มอยู่ แต่ก็เอาตอนปลาร้าลงนำนะ เป็นตอนๆ ลงนำสิ เพราะว่าส่วนมากก็สิมักกินแบบฉีกๆ หยังประมาณจั่งซั้นเนาะ แม่น เอาตอนน้อยๆ ตัวน้อยๆ จั่งซี้ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ นี่เอาลงจั่งซี้ ข้าวปุ้น ร้านฮ่มม่วง ร้านคุณยายพอลล่า ฮ่มม่วง ผงชูรสที่ขาดบ่ได้คือพระเอก พระเอกของเรื่องเฮา ชูรสบ่มี พระเอกในงานนี้นะคะ
เบิดบ่
แม่น อันนี้คือมันเบิดแล้ว อันนี้คือมันเบิดแล้ว
พอแล้ว
หืม
พอแล้วนี่
ไหว บ้าหรือเปล่า เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ไปนำหาอีก
ไปนำหาอีก หม่องใดมันอันนี้ <laughs> โอเค บ่หลายค่ะ บ่หลาย อันนี้อย่าดราม่า เดี๋ยวจะดราม่า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บน้อย
เออ จั่งซั้นแหละบักตุ่ม
โอ้ย อันบ่มีผักได้บาดตาที่นี่
อันนี้แล้วของข่อยลวกอยู่นะ เอาสักมากินสิ
ป้าพ่อลวกดอกอันนี้ให้นำหน่อยเด้อ มา เอาบาดนี่ มาเด้อ ผู้ใดสิกินนำ อันนี้ กินนำยายแก้ว อันปิดโทรศัพท์เครื่องนี้ ฮะ
มันย้อนแสง
ย้อนแสง ไปนั่งทางไหน ไปนั่งทางพุ้นแม่นบ่
เออ
รักที่เอาไว้เพราะใจก็คือเก่าแล้ว อ้ายลืมสัญญาที่น้องรอท่าอยู่หัวภูงอย <laughs> ก็แม่นแต่ละ <laughs> ตั๋วให้น้องไปถ่าอยู่หัวภูงอย หัวภูงอยแล้วไปหาถ่ายังแก่งเฒ่า ตอนแรกก็นัดน้องอยู่อัน <laughs> แก่งเฒ่า
มันก็ใกล้กันอยู่ตัวหัวภูงอยกับแก่งเฒ่า
หม่องใดล่ะหัวภูงอยวะเนี่ย
เจ้าบ่เคยเห็นหัวภู
บ่ บ่เคยเห็นภูงอยอยู่หม่องใด เขาว่าแต่หัวภูงอยกับหัวภูงอยนำเขาได
ภูงอยกับตลาดลาวนั่นเด้
เอาบ่
ตลาดอันตะอูน่ะบ่
เออ
โอ
ตลาด้ลาวนั่นน่ะ
ยังบ่ฮู้ว่าหัวภูงอยเป็นตลาดลาวเป็นซ่องตะอูพี่น้อง
พักผู้ง่อยปลาไพยอนนั่นล่ะเออ
ซัวบ่จะว่าบ่
ตัวนั่นล่ะ
แสดงว่าอันผู้บ่าวทางลาวนั่นตั๋วข่อยข่อยก็เลยไปถ่าอยู่หัวภูงอย ถ่าจั่งใดก็บ่เห็นมา ข่อยบ่ฮู้หัวภูงอยเด้ <laughs> ข่อยหักลองไปซื่อๆมาอุ้ย บักเขือกำลังพอดีกิน
ตะกี้เขาไปถ่ายที่ผู้ลำเขา
บ่แม่นจะถือไอ้ซ้อนถาบ่โอ้ยไอ้ซ้อนตัวบ่
ฮะ <laughs>
ตัวนี้จักบาทกันละเนี่ย
20 บาท
มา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 
ลาวข้าวปุ้น10
อู้เส้นแหม
15อ่ะ
พี่น้องทางประเทศลาวอันตลาดลาว มื้อวันศุกร์ผู้ใดอยากสั่ง
อ้าวลาวบ่มีบ่แบบนี้
บ่มี
คอยอัน อีนางแนนพาไปกินมื้อวัน
แถวบ้านเนียงบ้านหยังนี่คือเขาบ่กินแน่นี่บ่เขากินน้ำยา
จันทร์นั่น
กิน
น้ำยาสิบ่
คือกันเขาก็เศร้าคือกันล่ะ
กิน
ลาวคือเฮานี่บ่
หังน้ำยาเขาบ่คือเฮา
อืม
เขาเอิ้นน้ำแกง
เขาต้มรวมเลยเนาะ เขาบ่มีปลาแดกซิปลาแดกสดปลาแดกดิบ
ลวกผักดอกให้หน่อย
แต่ว่าผักบ่ได้ซื้อได้เขาแถม
ลวกผักดอกให้หน่อย อือหือ ชอบ พี่น้องปลาร้าเนี่ย เนื้อมันจะออกเปรี้ยวๆ มันจะออกเปรี้ยวจะหมดแล้วล่ะปลาร้าแล้ว อือหือ บักเขือเป็นลวกว่ะ
บ่ได้มาใหม่บ่
หืม
บ่ได้เอามาใหม่บ่เขาสั่น
อืม
เอาปลาแดกตัวไหนแล้วก็
ปลาแดกต้มบ่
น้ำที่บ้านนะ
บ่ได้เอาเอาปลาแดกตัวหน่อย
เอาปลาหน่อยบ่ ปลาตัวเดียว ปลาขับของ
เจ้าต้องเข้าใจเพลงนี้มันต้องอยู่ในหัวข่อยฮอดมื้อนี้
เพลงพักผู้ง่อยนี่บ่
<laughs>
เพลงอันฮักลาที่ผาแต้มน่ะบ่
พากันจอง
ฮักลาที่ภูง่อย
ไอ้ตัวน้องไปถ่าอยู่หัวภูงอยกันยังวะ เพลงก็ร้องแบบนี้อัน อิหยังก็ฮักลาที่ผาแต้มแม่นบ่เฮาก้อยฮักลาที่หัวภูเขาหัวภูลำเขา เออหัวภูงอย
หอผู้ง่อย
อืม
หอผู้ลำเขานั่น
อืม
กูกับยายไข่
ภูลำเขาอยู่หม้องใดก็บ่ฮู้หัวภูงอยอยู่หม้องใดก็ยังบ่ฮู้ หั้นฮู้แต่ว่าเออมันชื่อนี่
ผู้ลำเขาต้องลงไปอีก
บาดนี้ที่ว่าทหารนั่นยิงปืนมาใส่นี่มันเป็นนั่นด่านนั่นมันเป็นอิหยังซั้น เขาเอิ้นจั่งใดซั้น
อยู่ไสบ้านเฮานี่บ่
อืม ที่เวลาทหารมาฝึกมันยิงปืนแหม
เออ
อืม
ผู้ยังกระพรกูไปเก็ต
เอิ้นหยัง
ลูกปืนอยู่
ไปอยู่ไทยครับ
บ่ไกลได้กระไทยนี่ล่ะนี่ผู้
อยู่ใกล้ไหม
สูงนี่บ่
ผู้ดานนี่บอก
เออพระลานผู้สูง
พระลานผู้สูงบอกก็เอิญน่ะ
ผู้หินด่างนี่อืม
ผู้หินด่าง เอิญพระลานผู้สูง
เขาไปทางไหนล่ะภูหินด่างบ่เคยไปจักเทื่อ
ก็ที่เราผ่านที่ไปช่องตะอูเราเหรอ
สนามบินนี่ลงไปทางข้างพุ่น
สนามบินเรา เวลาเราไปถึงสนามบินตรงที่เราเป็นถนนหนทางนะเราก็
อืม
แนมไปเราก็เห็นด่างเปิดเจอเนาะมันถูกปืนเนาะ
โอ้ยมันหลาย
แต่เอารถไปได้มอไซค์ฮอดหม้องมันบ่
เป็นเดินไปบ่ได้ไปบ่ได้
โอ้จะบ่ใส่ไปจังได๋บ่
เป็นภู
มันจะหอดได้ไงมันอยู่ในภูเนาะ
เขาลงห้วยลงหนองเด้มันไป
บ่แม่น
ป่าทางน้อยๆแค่นี้
อืม
อืม
มีแต่คนไปเท่านั้น คนไปเก็บลูกปืนนำเขา
โอ้ย
อืม
จะมันสร้างเป็นเนาะมัวแต่ตายแต่ขาพุ่น
เดี๋ยวนี้ลงเบิดแล้วล่ะ
ภูหินด่างที่กันคำขวัญบุณฑริกนั่นได้นั่นบ่
อา
ลำคนบุญทลิกบ่แม่น
เอาที่โทรบอกเขา
บ่แม่นคำขวัญบุณฑริกบ่ภูหินด่างบ่แม่นทางคำ
มันยิงปืนอยู่ ตั้งบ้านขาดแคลนลูกปืน
บ่
เชียงเว้าตัว
เก็บแม่ง
เออบ้านเชียงเบา
อือภูหินด่างน่ะ
ผู้หินดางเทิงหรือบ้านเชียงเบา ผู้หินดางตัวนั้นมัน
ฮะผู้หินด่างอยู่ทางผู้ทางบ้านคำเชียงเบาบ่
ทางคำเชียงเว้าก็มี
ผู้หินดางที่เขา
เอ้า
หินด่างบ้านเราก็มี
อือ
บ้านเฮามันหักเขาบ่ขึ้นไปกลางเตียนกลางหยังติล่ะ
มันคนละอัน
อ๋อ
บ่ที่เขาไปกางเต็นท์น่ะนะ
เออเขาไปกางเต็นท์เบิ่งบ้านคำเชียงเว้าพู้นอืม
อืมอืม อ๋ออยู่ทางพุ่นบ่
เออ
ไปทางบ้านบกบ้านหยังนี่บ่
อันถือปืนคือกันบ่น่ะก็ได้จังด่างเฮือจังไดเฮือมันด่างโดยของมันเอง
ที่มันแนมเห็นประเทศลาวเลยนั่นเด้
เบาบ้านเบา
เออก็แนมเห็นประเทศลาวอยู่แนมเห็นบ้านอิหยังพู้น
อ๋อบ้านเบาแนมเห็นประเทศลาวบ่
เออ
โอ้
สมัยแต่กี้เขาก็ขึ้นลงไปหากันเขาก็ไปทางช่องนั้น
อืมแล้วไปทางนั้นบ่ อ่ะมาคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ
แต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้เปิดซอง บ่ได้เปิดซองเดี๋ยวนี้
โอ้บ่กลัวคือกันนะเพิ่นบอก ไปแล้ว มื้อบางหันผู้บางคนเพิ่นบอกเพิ่นยังว่า เราไปกลางเขตนายเราเขาจับไว้ บ่าวก็ไปนำบ่าวก็ปล่อยแล้วซะ ร้านละตาย ปล่อยได้ก็คือบ่ได้โหลด
บ่แม่นดอกมันเขาสิได้จับ
บ่แม่นมันไปแต่ละมื้อมันไปหึง
มาแล้วไปอีกหรือบ่ตอนนี้
โอ้ ยาย
โอ้มื้อนี้เขาห่อข้าวต้มบ่โอ้มื้อวานเขาห่อข้าวต้มตักบาตรเนาะมื้อ
บ่ทันได้ไปเด้อเขาจะตักบาตรมื้อเช้า
บักโจมเฮ็ดหยังบ่เว้าดอกเว้าตัวของเขามันสิออกโซเชียล
เขาไลฟ์สดอยู่ เขาไลฟ์สดอย่าพูดเรื่องที่แบบมันไม่ดีขึ้นมา
จังว่านะ
อืมไม่ต้องพูด
บ่เว้า
เพราะว่าเราไลฟ์สดอยู่ เรามีความสุขในการกินเราก็กิน เราจะไปเอาสลิกสกหลอกมา ไม่ดี อืม
เอาสิดึกสักหลอกมาแต่นิทานเท่านั้นแหละเนาะ
ข่อยยังอัน
อืม
ข่อยยังสู้เอ้ย กูบาปมันได้ลงแต่กี้จะมันย้านคือผี เดี๋ยวนี้ บ่ฮู้หม้องสิอยู่จักสิไปอยู่ไส
โอ๊ยกูย้านอีหลีกูย้านล้มนั่นแต่มันกูย้านแต่กี้กูก็ย้านผีหลอกอีพ่อ
ไปสิได้มันย้านแนวใดย้านล่มก็ได้
ฮ้ายย้านล้มบ่มีหม้องอยู่คือกันแหล้ว
ย้านมันเอาหลังคาหนีจังซี้บ่
เออ
ย้านเบิดเนาะ
อัน
จักว่าย้านอิหยัง
ย้านมันเอาหลังคาน่ะพับหึมไปก็ไม้ก็หักลงมาใส่เราสิตายจั่งซี้นะคืออยู่เดชปีนั้น
อืม
แล้ววงไม้ขาวนี่มันหักเครื่องมันแหลมๆเสียบคอทางหลังนี่
อืมอืม
ไปยืนอัน อิงฝาอยู่
อืม
มันออกไปบ่ได้
โอ้
โอ๊ย
มันตาย
ข้อยเคยเห็นแล้วข้อยย้าน
ตายก็คือสิท่ายืนนั่นแหละเนาะ
โอ้ยกระต่ายยืนแข็งดึงๆอยู่ กะลิโตนคือหยัง
แต่กี้ข้อยไปเป็นอันลูกจ้างนาคือกัน นาก็ใกล้
โอ้ยตั้งแต่กูบักต้นกูน้อยๆแต่กี้ก็บ่น้อยแฮงดอกส่ำไผวะ ใหญ่กว่าบักแมกมาแล้วเว้ยใหญ่ส่ำไผวะ
หนึ่งนี่
บักต้นนี่มันส่ำโอ้ยใหญ่กว่าบักหนึ่ง
บักตัวมัน
ใหญ่กว่าบักหนึ่งน้อยหนึ่งอยู่ดอก
น่ะมันน่ะตัวเตี้ยๆเนาะ
เออ
เป็นตั้งแต่
มันอ้วน บักหนึ่งมันจ่อย คันว่ายามฝนยามลมค่ำมาแล้วข้อยเตรียมเด้กับลูกบ่ให้ลูกเว้าให้ผู้ใดฟังบ่ให้คนรู้ย้านคนรู้ว่า พาลูกนอนอยู่ตารางย้านเขาไป เฮ็ดบาปเฮ็ดเวร ข้อยก็มีถังขี้โล ใบหนึ่งแต่กี้ทั้งก้นก็รู้ทั้งหัวก็รู้นั่นน่ะ ข้อยก็เอาอันนั้น กลางเว็นนี่ข้อยสิขุดหลักไว้โลดบ่ให้ไผรู้
ต้อง
ไผสิว่าเฮ็ดหยังก็อย่าข้อยก็ว่าเฮ็ดให้ไก่ไข่
ลุกไปว่าท่านใดถ่ายวิดีโออยู่
ร้ายกว่าอันนี้ละ
ตักน้ำใส่น้ำแข็งมากินนะเด้อไปบ่ได้ ไปบ่ได้กำลังอยู่ในกล่องอยู่
ร้ายกว่าอัน ท่อบีบข้าวปุ้นกูนี่ล่ะ
มันไปบ่ได้แห้งตอนนี้
ถังกิโลเนาะมันก็สิยาวขนาดนี้ล่ะ กูก็เอาไม้รองทั้งลุ่ม ก็ขุด
มันไปบ่ทันใดนะกอง
หลักใส่กลางอันดำสังกะสีแผ่นหนึ่งไว้พร้อมไปอัดปองมันนั่น
พี่น้องผู้ใดอยากข้าวปุ้นซาวบ้านหนองแสงบ้านเจริญพัฒนา
ค่ำมานะฟังวิทยุเนาะฟังวิทยุมันก็ว่าสิมีฝนมีลมแรง
ของคุณยายนางนอน ยายพอลล่า ร้านโฮมม่วง
ก็ตกคู่มื้อคู่มื้อ
มาแวะมาซิมได้เด้อค่ะ
เฮ็ดบาปกู
โอ้ย
ก็ได้หมอนใบหนึ่งน้อยๆไปนอนกับลูกบ่ให้ลูกปาก
แซ่บ แซ่บหลาย
บักต้นก็บ่ปาก เขาไปนอนในถังกิโลกับลูกลูกเขาสิจำบ่ได้ดอกมันบ่ใหญ่เนาะเด็กน้อยมันลืมเป็น
ผักไผ่ก็อ่อนๆเนาะ ผักไผ่ก็ได้
หมาเห่าม่วงอัน
จักไปหาอยู่ไสมาได้ดีแท้
ได้ไฟฉายอันหนึ่งแมบไปก็ย้านคนรู้ แล้วมันลมตึกๆๆๆๆพาลูกเข้าถังกิโลก็นอนอยู่หั่นแหล้วเว้ย
เอาซ้ำพอมันแซ่บนะพี่น้อง กินหลายก็บ่ได้
ลมก็คือย้านมันย้านถังกิโลกิ่งก็เอาไม้ไปตีงตรงทั้ง ห้องทางนั้นห้องทางนี้คันมันพัดมามันก็กูก็นอนอยู่ในหั้นมันสิซักกระเทียมไปอยู่บ่คิดว่า
Thank you ให้เธอชีวิตเธอร่มเย็น เหมือนน้ำแข็งเหมือนน้ำที่เธอไม่ฉัน
มันบ่ไปเว้ยแต่ว่าลมมันก็ดันกึกกึกอยู่ได โอ้ยมันกูย้านแฮง
ไปกับเหมียนจ่า มึงสิไปไสไอ้นั่นกูสิไปนอน กูสิไปนอนอยู่หันจะไปนอนยังไม่ห่านี่ นั่งไปไปไปเมื่อไปเขาในใต้สะพานเขาในใต้สะพานแล้วนั่งขึ้นมาไปนั่งสะพานกลางใส่ ก็ไป สะพานไม่ใช่สิคะ รถเดินสวนสิคะไปยังอย่าขยันนะ
สมัยแต่กี้เนาะอันเห็นบ่ล่ะเขาฆ่ากันดูๆอยู่บ้านโนนน้อย
มันหักหยานได้จะได้มันหยาน
ปลาร้าเป็นโตบ่ต้องใหญ่นะ
นั่น เนาะกันเพราะว่าปล้นเนาะเพราะว่า
เลือกกิน
ฆ่ากันบ้านโนนน้อยนั่นเขาฆ่ากันตายนั่น
โอเค
นายอำเภอออกไป
จบ หมดพอดีบ่แซ่บ
เนาะเพราะว่าตายผู้หนึ่งบักอันอิหยังก็ล่ะบักอิหยังก็ล่ะ
เศร้าแซ่บแล้วโอเค
โอเค
สมัยแต่กี้